การสู้รบระหว่างกองทัพรัสเซียและยูเครนนะคะมีรายงานล่าสุดระบุว่าสำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะไปพบเศษซากของขีปนาวุธซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ผลิตในเกาหลีเหนือถูกนำมาใช้ในสงครามยูเครนซากเหล่านี้ถูกพบหลังจากที่รัสเซียระดมยิงขีปนาวุธเข้าถล่มที่เมืองคาคิฟของยูเครนจึงเชื่อได้ว่านี่คือหลักฐานสำคัญที่จะยืนยันได้ว่าทางการของรัสเซียได้รับการช่วยเหลือเรื่องของอาวุธจากเกาหลีเหนือซึ่งเป็นพันธมิตรที่สำคัญขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียประกาศนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นหนึ่งปีที่สั่งเพิ่มการระดมโจมตีเข้าใส่พื้นที่ของยูเครนให้หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นทางการยูเครนวิเคราะห์เลยนะคะว่าทางการรัสเซียจะระดมยิงขีปนาวุธรวมไปถึงการโจมตีทางอากาศเพื่อให้ทะลุเป้าหมายซึ่งนั่นก็คือเมืองหลวงของยูเครนแต่ขณะนี้อุปสรรคสำคัญนั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศหวังทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศโจมตีพื้นที่หลักๆให้ได้มากยิ่งขึ้นกระทรวงกลาโหมรัสเซียค่ะรายงานว่ากองกำลังรัสเซียทำการโจมตีมากกว่า สี่สิบ ครั้งโดยใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงรวมไปถึงอากาศยานไร้คนขับโดยสามารถขับไล่การโจมตีของยูเครนจากหลายทิศทางพร้อมกับการยิงเครื่องบินรบซู ยี่สิบเจ็ด ลำหนึ่งและเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด หนึ่ง ลำตกพร้อมสกัดกั้นขีปนาวุธแล้วก็จรวดหลายลูก